ให้ได้ครองรักกันนานๆครับ คือหมั่น เอาใจใส่กัน แล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ในโอกาสนี้ผมก็ ขออวยพรให้คู่บ่าวสาว ได้ รักกันนานๆ ขอให้ทั้งคู่มีความสุข มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง ขอสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาครับขอบคุณครับ
ที่ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับผมโดยทุกคนนั้นก็อยากได้บ้านหลังนี้เป็นอย่างมากและ มีบรรยากาศที่ดี นะครับผม วาระสุดท้ายแล้ว ขอให้ทุกคนสนุกไปกับงานขึ้นบ้านใหม่ครับผม อาหาร และเครื่องดื่มถ้าไม่พอก็ไปอยู่หลังบ้านได้ครับผมหลังบ้านมีเหลือ ยังเหลือยังเหลือ ครับ ก็ขอให้สนุกกับงานจนจบงานก็ได้ครับผมครับขอบคุณครับ